บ้านกลับบ้านโอ้ให้ปูให้ปู สวัสดีจ้า ครูน้อยน้องเพลงสวัสดีจ้าก่อนเลย สวัสดีจ้าก่อนเลยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ครูน้อย101จ้า จะไปเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ของน้องเพลงที่ปลูกไว้เมื่อนั้นเนาะไปกันเลยจ้า ตัดหญ้า พอชอบตัดหญ้า อุ้ยผักขี้เหล็กคืองามเลย เก็บไปต้มมาเถอะ เก็บไปแกงบ่ ไปเก็บไปแกงมา
น้ำเต็มแล้วน้ำ
น้ำว่าแม่น้ำฝนจ้า น้ำยังก่อนน้องแพ้น้ำท่อ
น้ำคลอง
พี่แพ้ จ้ะ ไปอุ้มน้องแน่ค่ะน้องคิดฮอดเอาอุ้มน้องแน่โอ้ พี่แพ้อุ้มเปลี่ยนกัน ค่ะน้ำคลองมาจาก
กำลังเริ่มลง อันนี้ข้าวโพดครับ กำลังงาม ทางนี้กับบักพริก บักพริก ฝั่งนี้บ่ทันลง
นั่นบักพริกงามเหรอจ้ะนั่น อยากว้าว
นั่น ไปเด็ดอีกแล้ว
บักพริกงามแล้วนั่น
น้าน้อย น้าน้อย
เบิ้งพี่พี่พี่
น้าน้อย
ฮะ พี่หยัง
น้าน้อยมี บอก
เอาเถาเพิ่นนั่งล่ะ
บอกอีหยังมันเอ่ยบอกอีหยัง สีดา
บ่แม่น
ไอ้แดงเกลือสิเป็น
เออ
อย่าเด็ดอย่าเด็ด
เพิ่นสิไปเด็ดปุ่นไปเฮาไปเด็ดผักอีตูหุ่นไป
น้าน้อยมีบักสีดาหลายเม็ดบ่
มีอยู่
อยากกิน
มันกำลังออกหน่วย
ไรมาเริด ของหนูมันออกหน่วยแล้วมันก็ถือกิน
นี่ไหมบ่ตัดบ่เนี่ยผักอีตูหลายหรอกตัวนี้
หนูยังไม่ได้กินอยู่หนูกินเหรอ
ฮะ ว้ายบักพี่ขาวงามแล้วน่ะเห็นแล้วน่ะ
ว้าย
นี่เด้นี่ โอ้เบิ่งเบิ่งงานสิเก็บผักบุ้งไปผัด แม่มาเบิ่งน้องมันสิ ฮะ นี่นี่มาเก็บผักให้ยานี่
เก็บมานี่เก็บมานี่
เก็บอันนี้เก็บอันนี้
เก็บมานี่เออเออเอาขอไปครับต้มก๋วยจั๊บ นี่เก็บผักอันนี้เพลงเก็บผักอันนี้
ผักบุ้งก็มีหน่อยคุณพ่อผัดอยู่บ่นั่น
กระทิงแล้วเนาะ
อ๋อ
นั่นบ่
นี่เก็บอย่างนี้เก็บอย่างนี้ เอาไปให้ย่า
บักลาสิเด็ดยังบักลานั่นน่ะ
เอาไปให้ย่าดิเอาไปให้ย่าเอาไปให้ย่าเออไปให้ปู่ก็ได้ไป
เอาให้ปู่บ่ขอบคุณครับ
อ่ะเออเดี๋ยว
น้องแพรคือเด็ดสูงแท้
โอ้ย
พอดียามีปนอยู่ไปผัดผักบุ้งไฟแดง
เด็ดตายเป็นไหมน้องแพรแต่มันแตกขึ้นไหม
มันก็เยอะเด็ดตำเลยที่เราโดดมันแตก
อ้าว
มันต่ำผลเด็ดสูงสูงไหม
จะสูง
นี่ไหม
เอาไป
เดี๋ยวเราจะหยอดมัน
เอาไปให้ปู่ไป
เอาให้ยาให้ยาเอาให้ยาบักหลาเอาให้ยาเด้อ
หนองไปหนูบอกให้เอาไปให้ยาหนองมันก็หนองก็เอาไปให้ปู่ แต่หนูไปเอาหยาอยู่หุ่นดิหนู
ตกตก
อย่าไปน้องจะไปเฮ็ดบักพริกเป็นหน่วยแล้วต้น
เจ้าหน่อยบักพริกกำลังออกดอก
ฮอนพวกแบบมาตอนนี้
ปลูกมันน่ะเอาถือไว้
ฮะ
พ่อผัดอยู่ตัวน่ะเอางานสิไปผักบุ้งไฟแดง
พ่อละ ทำนั่นล่ะ
เอามือ
นั่น กำลังงามกำลังงามผักอีตู้ก็งาม
ผักอีตู้เก็บผักอีตู้
อันนี้เผือก
ผักอีตู้เขาเอาบ่มื้อนี้ เบิ่งน้องแล้วลูกมาพี่มาเก็บพี่มามีตัวน้อยว่าเอาให้ยาแน่นี่ บอกกับน้องดีๆลูก มันมีตัวน้อยว่าเบิ่งให้ยากันนะ เอาเก็บมาแล้วเก็บผักมาให้ยาแล้ว เก็บผักมา
โอ้ยผู้กองหนูอยากมัดผม
คือบ่เสือกมา
แม่
กล้วยมีแต่ ต้นใหญ่ๆ เพิ่งเครือนี่นะครับเนี่ย เออ เครือใหญ่ครับ
มาจัดการเด้
วันนั้นนี่แหละ
หมดหมดหมด มันบ่มีต้นหน่อย มาไปพี่มานี่ มาไปพี่ไปพี่ไปพี่
ไปเล่นน้ำก่อนไป มุดออกมาเลย
โอ้ปะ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 ผู้ใดว่า
ไป
จูงเอาแหลกแขนแน่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เอาแขนผมแน่
มาไปยาพาไปขุดผักมา
ตั้งแต่เกิดหนูเคยกินมะเขือเทศไหม
บ่ ถ้าหนูกินหนูต้องเป็นนางสาวไทยเถอะ
หนูเคยไปซื้อให้เขากินแบบ อร่อยหนูไปเด็ดเอาในต้นหนูกับเมื่อกี้หนูห่างแตกเลย
เป็นอย่าง
มะเขือเทศ
จับเนี่ย ปล่อยมันเลย งาที่เอาผักไปปลูก งาไปขุดเอา เป็นไง
มันกำลังแตกขึ้นไหม อันนี้ก่อนเลยฮะ ต้อง ขุดออกไหมเนาะ
เอาไปปลูกมาโอ้ยปล่อยมือยานะพี่ละ
เพิ่นผักยังก่อนผัก
หอมเปรย์
หอมเปรย์
ฝรั่ง
ฝรั่ง
อีหยังก่อ
ผักใบน้ำเพิ่น
เขาบอกอีหยังก่อ ผักซีฝรั่ง
เกือบห่างแต่ก็กินได้พอกินได้อันนี้หน่อยๆพอกินได้แต่ลูกใหญ่ที่กินไม่
ผักซีฝรั่ง
ทางมาไอ้ไหมมันว่ามันบ่งามก็จะเอานี่ไปปลูกมัน
ได้
อืม
จะได้บ่เป็นหยัง ให้น้อง
ไหนพี่เก็บให้ไหนเอาไปให้ปู่ไป
โอ้ยอากาศ ร้อนๆเนาะ
เอาไปให้ปู่
ไหนหนูได้หยังน้องเพลงได้อะไร โอ้หนูได้ดอกไม้
เอาบ่แม่นต้นเดียวบ่สามกิ่ง บ่แม่นต้นเดียวบ่นี่มาต้นมาสองต้น
อันนี้ก็ดกคัก
ดอกคักดอกแหน่ บักฮุง ปูปู
ครับ โอ้ดอกไม้มาให้ปูอีกแล้ว ขอบคุณครับ
บ่หูเรื่องเนาะ บ่เว้า
ขุดสะระแหน่ไป ใส่กระถางไว้ เอามาอีกแล้ว เอาคือเก่งแท้
ไปเถียงนาไปเอาถุง
โอ้ย ขอบคุณครับ ได้ดอกบางงามหนึ่งหลานเอามาให้
จริงครับ น้องแพรไปถุงไม้ยางให้ลูกวะ
โอ้ย
เอาถือไปก็ได้ตัว
ถือไปจังได๋ มันเป็นจัง
โอ้ย เธอจะหย่ำไปทุกที่เลยหรือไง มันจิ้มขา เอาเดินไปสิ เดินมา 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 ไป เดินไป เดินไป เดินไป
ขอบคุณครับ
เดินไป เดินไป
เอา คือเอามาให้หลายแท้ มา โอ้ รักกัน เรารักกันเนาะ เรารักกันใช่ไหม เอาไปให้ย่าด้วย นี่ไปให้ย่าแล้ว น้องเพลง มานี่ก่อนแล้ว ขนาดค่ำกันยังอากาศร้อนเนาะ มันเอา อบเอา
หมดสิกัดน้องเลย เออ ให้ไผก็ให้โลดลูก มันบักบกเนาะ
ไปกันเลย
นี่ถุงเดียวบ่ลูก โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ไปนำ นี่ แววแวว แววแววแวว แววแววแวว
ผมเหลือฟังหน่อย
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า ครูน้อย 101 จ้า บายบาย น้องเพลงบายบายด้วยลูก บายบาย <laughs> บายบายด้วย จะไปไหนนั่น น้องเพลง เอา